สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนบทที่หนึ่งนะคะสำหรับผู้ประกอบการโฮมสเตย์หมู่บ้านห้วยปูแกงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ บทที่หนึ่งนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการทักทายและการต้อนรับในภาษาอังกฤษสำหรับผู้ประกอบการโฮมสเตย์ค่ะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าการทักทายและการต้อนรับว่า greetings นะคะ greetings ค่ะ ซึ่งจะมีสำนวนน่ารู้ที่ใช้ในการทักทายและต้อนรับลูกค้าโฮมสเตย์ดังนี้ค่ะ ถ้าเราเป็นเจ้าบ้านนะคะคำแรกที่เราควรจะพูดเลยนะคะ ก็คือการทักทายเขาค่ะ ถ้าทักทายตอนเช้านะคะ เราจะใช้คำว่า good morning good morning ค่ะ ซึ่งแปลว่าอรุณสวัสดิ์ค่ะ คำนี้ใช้ได้เมื่อไหร่นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีไปจนถึงเที่ยงวันเลยนะคะ และคำที่สองค่ะ ถ้าวันนั้นแขกมาถึงเป็นตอนบ่ายพอดี เราจะทักทายเขาว่าอะไร ทักทายเขาว่า good afternoon ค่ะ good afternoon ซึ่งหมายความว่าสวัสดีตอนบ่ายใช้ได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงหนึ่งนาทีเป็นต้นไปจนถึงแดดล่มลมตกเลยนะคะ และทักทายตอนเย็นค่ะ แดดล่มลมตกแล้วเราจะใช้คำว่า good evening good evening นะคะ ซึ่งจะใช้ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงเที่ยงคืนไปเลยค่ะคำนี้ค่ะ และอันนี้ซึ่งคำว่า good morning good afternoon แล้วก็ good evening เนี่ยนะคะ จะเป็นคำทักทายที่สุภาพแล้วก็เป็นทางการมาก ใช้เวลาที่เราเพิ่งรู้จักเขาเป็นครั้งแรกนะคะ หรือว่าถ้าเราคุ้นเคยกับเขาแล้ว หรือว่าเราจำคำนี้ไม่ได้เราก็สามารถใช้คำนี้ได้ค่ะ ว่าคำว่า hello hello แปลว่าสวัสดีค่ะ นั่นเองค่ะ และอีกคำหนึ่งนะคะคำว่ายินดีต้อนรับค่ะ จะใช้คำว่า welcome welcome แปลว่ายินดีต้อนรับนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากจะถามเขาว่าเขาสบายดีหรือเปล่า ก็ใช้คำว่า how are you how are you นะคะ แปลว่าสบายดีหรือเปล่านั่นเองค่ะ หรือถ้าเราอยากจะถามเขาว่า เอ๊ะ คุณทานข้าวมาแล้วหรือยังนะนะคะ ก็สามารถใช้คำว่า Have you eaten yet? Have you eaten yet? นะคะ แปลว่าทานข้าวมาแล้วหรือยังค่ะ และถ้าเราจะถามว่าคุณมาจากไหนนะคะ เราก็จะใช้สำนวนนี้ถามได้เลยค่ะว่า Where are you from? Where are you from? นะคะ และถ้าเราอยากจะรู้มากกว่านั้นอีกว่า เอ๊ะ คุณเนี่ยมาจากประเทศอะไรนะคะ เราก็จะใช้คำว่า What country are you from? What country are you from? นะคะ country แปลว่าประเทศนั่นเองนะคะ from แปลว่ามาจากนะคะ เราก็จะได้รู้ว่า โอ้ เขามาจากประเทศนั้นประเทศนี้นะคะ ค่ะ แล้วอันนี้เป็นคำทักทายในกรณีที่เราเป็นเจ้าบ้านนะคะ เป็นเจ้าของโฮมสเตย์ค่ะ และถ้าเป็นลูกค้าเวลาเราทักทายแบบนั้นแล้ว เขาก็อาจจะตอบกลับเราแบบนี้ค่ะ ถ้าเราไปถามเขาว่า how are you เขาก็จะตอบกลับมาเราว่า I'm fine I'm fine I'm good I'm good หรือว่า I'm well นะคะ ซึ่งสามคำนี้จะแปลว่าสบายดีนั่นเองค่ะ ถ้าเขาสบายดีนะคะ เขาจะพูดสามคำนี้นะคะคำใดคำหนึ่งเท่านั้นนะคะค่ะ และถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยสบายนะคะ เขาป่วยหรือแบบไม่ค่อยสบาย รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายเลย เขาจะใช้คำว่า I'm not well I'm not well ซึ่งแปลว่าไม่ค่อยสบายนั่นเองนะคะ หรือถ้าเราถามเขาว่าเขาทานข้าวมาแล้วหรือยังนะ ถ้าเขาทานแล้วเขาจะบอกว่า yes I have yes I have นะคะ แปลว่าทานมาแล้ว แต่ถ้าเขายังไม่ได้ทานอะไรมา เขาก็จะตอบเรากลับมาว่า no not yet no not yet แปลว่ายังไม่ได้ทานอะไรมานั่นเองค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราไปถามเขาว่าอุ้ยเขามาจากไหนอ่ะ มาจากประเทศอะไรอ่ะนะคะ เขาก็จะตอบเรามาว่า I'm from บวกประเทศที่เขามาค่ะ I'm from บวกประเทศที่เขามา อย่างเช่น I'm from Australia นะคะ I'm from Australia ก็คือหมายความว่าเขามาจากประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะ Hello, how are you?
I'm fine, thank you.
Hello, have you eaten yet?
Yes, I have.
Have you had anything to eat yet?
No, not yet.
Have you had anything to eat for breakfast?
No, not yet.
และตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นอาหารเช้า ถ้าเราอยากจะถามว่าทานอาหารมื้ออื่นๆ หรือยังเราสามารถแทนที่ได้รูปประโยคนี้นะคะ เหมือนกับว่าใช้คำว่า Have you had anything to eat for breakfast หรือไม่ก็ lunch หรือไม่ก็ dinner ค่ะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนว่าสวัสดีค่ะทานอาหารเช้ากลางวันหรืออาหารเย็นหรือยังนั่นเองนะคะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะค่ะ Where are you from?
I'm from Australia.
Ah. What country are you from?
I'm from the U S.
Hello, how are you?
I'm fine, thank you.
Hello, have you eaten yet?
Yes, I have.
Have you had anything to eat yet?
No, not yet.
Have you had anything to eat for breakfast?
No, not yet.
Where are you from?
I'm from Australia.
Ah.
What country are you from?
I'm from the U S.
ค่ะ มาต่อกันที่การต้อนรับลูกค้านะคะ เราจะต้อนรับลูกค้าโฮมสเตย์ยังไงนะคะ ซึ่งถ้าเราเป็นเจ้าบ้านเนาะ ครั้งแรกที่เขาเข้ามาแล้วอะหลังจากที่เราทักทายเขาไปแล้ว เราก็อาจจะถามว่า Hello, can I help you นะคะ Hello, can I help you หมายความว่ามีอะไรให้ช่วยไหมนะคะ ถ้าเขามาด้อมๆมองๆหรือไม่แบบวิสนใจโฮมสเตย์เรา เราจะใช้คำนี้ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราเห็นเขามาด้อมๆมองๆต่อ เราอยากรู้ว่าเขามีที่พักหรือยังนะคะ หรือว่าจองที่พักไว้หรือยัง เราใช้คำถามนี้ได้ค่ะว่า Do you have a reservation? Do you have a reservation? ซึ่งแปลว่ามีที่พักหรือยังนั่นเองค่ะ หรือถ้าเราต้องการจะบอกว่าเนี่ยเรายังมีที่พักว่างอยู่นะ เราก็สามารถใช้สำนวนนี้ได้ค่ะว่า We still have a vacancy. We still have a vacancy หมายความว่ามีห้องว่างนะ vacancy คือห้องว่างนั่นเองนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเขามาถามเราแล้วพูดถึงเรื่องห้องพักอะไรต่างๆ นานา แล้วบอกว่าอุ้ยตายแล้วเราไม่มีห้องว่างเลย ถ้าเขาอยากจะมาพักนะคะ เราสามารถตอบเขากลับด้วยประโยคนี้ค่ะว่า I'm sorry, we no longer have any vacancies. I'm sorry, we no longer have any vacancies หมายความว่าเราไม่มีห้องพักว่างเลยนั่นเองค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเขามาจองห้องพักเราแล้ว แล้วเราต้องการจะถามเขาว่าเขาต้องการอาหารเช้ากลางวันหรืออาหารเย็นไหมนะคะ เราพูดประโยคนี้ไปได้เลยค่ะว่า Would you like any breakfast, lunch, dinner? Would you like any breakfast, lunch or dinner? หมายความว่าต้องการอาหารเช้ากลางวันเย็นหรือเปล่านั่นเองค่ะ ซึ่ง breakfast แปลว่าอาหารเช้า lunch แปลว่าอาหารกลางวัน และ dinner แปลว่าอาหารเย็นค่ะ แล้วถ้าเราต้องการจะถามเขาว่าจะมาพักกันกี่คนคะนะคะ เราสามารถพูดประโยคนี้ได้ค่ะว่า How many people will stay? How many people will stay? หมายความว่าจะพักกันกี่คนนะคะ แล้วถ้าเราต้องการจะถามเขาว่าแล้วจะพักกี่คืนนะคะ สามารถใช้ประโยคนี้ได้ค่ะว่า How many nights would you like to stay? How many nights would you like to stay? หมายความว่าจะพักกี่คืนนั่นเองค่ะ และในกรณีที่เป็นลูกค้านะคะ ถ้าเราถามประโยคดังกล่าวไปแล้ว เช่นเราถามว่า เอ๊ะ มีอะไรให้ช่วยไหม หรือว่าได้จองที่พักไปแล้วหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะตอบกลับมาว่าแบบนี้ค่ะว่า I'm looking for some place to stay. I'm looking for some place to stay หมายความว่าเขากำลังมองหาที่พักนั่นเองนะคะ และถ้าสมมติว่าโอเค ตกลงละเรามีที่พักว่าง แล้วเขาต้องการจะพักกี่คืน กี่คืนนะเท่านี้เท่านี้นะคะ เขาก็จะพูดประโยคนี้ค่ะว่าประโยคนี้จะเป็น pattern หน่อยนะคะ เขาจะพูดว่า I need และคราวนี้ก็จำนวนห้อง room for จำนวนคืน night ค่ะ I need room for night นะคะ ซึ่งหมายความว่าต้องการห้องพักกี่ห้องแล้วก็กี่คืนนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น I need a room for one night. I need a room for one night หมายความว่าฉันต้องการห้องพักหนึ่งห้อง แล้วก็พักหนึ่งคืนนั่นเองค่ะ และถ้าสมมติว่าเขาถามว่า เอ๊ะ เราอะมีห้องพักว่างไหมนะคะ เขาก็จะถามเราด้วยประโยคนี้ค่ะว่า Do you have any vacancy left? Do you have any vacancy left? ซึ่งหมายความว่ามีที่พักว่างหรือเปล่านั่นเองค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราถามเขาว่า เอ๊ะ คุณได้จองห้องพักไปแล้วหรือยัง ถ้าเขาจองห้องพักแล้ว เขาจะตอบกลับเราด้วยประโยคนี้ค่ะว่า I have reserved a room already. I have reserved a room already หมายความว่าได้จองที่พักไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเขายังไม่ได้จองที่พักไว้นะคะ เขาดูเดินดุมๆมาเลยประมาณ walk in น่ะเขาก็จะบอกว่า I don't have room reservation yet. I don't have room reservation yet นะคะ หมายความว่ายังไม่ได้จองห้องพักนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราถามเขาว่า เอ๊ะ เขามากันกี่คนนะนะคะ เขาก็จะตอบเราว่า I come people. I come people หมายความว่ามากันจุดๆๆคนนะนะคะ อย่างเช่นว่า we come two people นะคะ we come two people หมายความว่าเราอะมากันสองคนนั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งคำว่า we เนี่ยหมายความว่าพวกเรานะคะ หรือว่าเรานั่นเองค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าเราถามเขาว่าเขาจะต้องการอาหารเช้ากลางวันหรืออาหารเย็นหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาบอกว่าเออเขาต้องการเขาก็จะบอกว่า yes I would like ก็จะตามด้วยอาหารนะคะ มื้ออาหารว่าอาหารเช้ากลางวันหรืออาหารเย็นค่ะ สมมุติว่าเขาต้องการจะสั่งอาหารเช้าก็จะบอกว่า yes I would like some breakfast. Yes I would like some breakfast ซึ่งหมายความว่าต้องการอาหารเช้านั่นเองนะคะ และถ้าสมมติว่าเขาต้องการอาหารเช้าและอาหารเย็น เขาก็จะพูดกับเราว่าแบบนี้ค่ะ Yes I would like breakfast and dinner. Yes I would like breakfast and dinner ก็คือหมายความว่าต้องการอาหารเช้าและเย็นนั่นเองค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาเราถามเขาเกี่ยวกับเรื่องอาหาร แล้วเขาบอกว่าเออเขาไม่ต้องการรับอาหารนะนะคะ เขาก็จะบอกเราว่า no thank you. No thank you แปลว่าไม่ต้องการรับอาหารนั่นเองค่ะ Hello, can I help you?
Yes, I'm looking for a place to stay.
Oh, we still have a vacancy. How many people and how many nights would you like to stay?
One person, one night.
All right, thank you. Hello, can I help you?
I need a room for the night.
All right. Hello, do you have a reservation?
I don't have a room yet. I'm looking for accommodation for one night.
Ah, all right. Hello, do you have a reservation?
I've a, I reserved a room already, thank you.
Oh, that's all right, thank you. Hello, can I help you?
Do you have a room for one night?
Yes, we still have a vacancy. Hello, can I help you?
Do you have a room for one night?
Oh, I'm sorry, we don't have any vacancy. Would you like any breakfast and dinner?
Yes.
Would you like any breakfast and dinner?
Yes, I'll, I'll have dinner.
Ah, all right. Would you like any breakfast and dinner?
No, thank you.
Okay. Hello, can I help you?
Yes, I'm looking for a place to stay.
Oh, we still have a vacancy. How many people and how many nights would you like to stay?
One person, one night.
All right, thank you. Hello, can I help you?
I need a room for the night.
All right. Hello, do you have a reservation?
I don't have a room yet. I'm looking for accommodation for one night.
Ah, all right. Hello, do you have a reservation?
I've a, I reserved a room already, thank you.
Oh, that's all right, thank you. Hello, can I help you?
Do you have a room for one night?
Yes, we still have a vacancy. Hello, can I help you?
Do you have a room for one night?
Oh, I'm sorry, we don't have any vacancy. Would you like any breakfast and dinner?
Yes.
Would you like any breakfast and dinner?
Yes, I'll, I'll have dinner.
Ah, all right. Would you like any breakfast and dinner?
No, thank you.
Okay. และในส่วนของการกล่าวลาลูกค้า ถ้าสมมติว่าลูกค้าจะกลับแล้ว หรือไม่ก็เออเขาไม่ได้สนใจนะคะ สนใจที่จะเข้าพักเนี่ย เราสามารถกล่าวลาลูกค้าได้ด้วยสำนวนนี้ค่ะว่า Thank you, have a nice day นะคะ Thank you, have a nice day แปลว่าขอบคุณค่ะ ขอให้มีวันที่ดีนั่นเองนะคะ Have a nice day แปลว่าขอให้มีวันที่ดีค่ะ หรือถ้าเราไม่อยากจะพูดคำนี้ละ รู้สึกว่าเขาพูดกันบ่อย เราอยากจะพูดคำอื่นบ้างนะคะ ก็จะมีคำนี้ก็ได้ค่ะว่า have a wonderful day have a wonderful day หมายความว่าขอให้มีวันที่ดีนั่นเองค่ะ และอีกคำหนึ่งนะคะ ที่จะใช้แบบว่าขอบคุณที่แวะมานะคะ ถึงแม้ว่าแวะมาแล้วจะพักหรือไม่พักก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถใช้คำนี้ได้ค่ะว่า Thank you for stopping by. Thank you for stopping by หมายความว่าขอบคุณที่แวะมานั่นเองค่ะ และถ้าเราจะขอบคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราจะขอบคุณเขา เราจะใช้คำว่า Thank you very much นะคะ Thank you very much แปลว่าขอบคุณนั่นเองค่ะนะคะ และถ้าสมมุติว่าลูกค้าแบบตอบกลับมา เขาดีใจที่เราช่วยอะไรเขาบางอย่างสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยเขาทำอันโน้นอันนี้นะคะ เราก็จะตอบกลับเขาว่า you're welcome you're welcome นะคะ ซึ่งคำว่า you're welcome เนี่ยจะใช้ตอบกลับคำว่า thank you นั่นเองค่ะ เวลาที่เราทำอะไรให้เขาแล้วเขา thank you แล้วก็ you're welcome นั่นนะคะ ซึ่งจะแปลว่าด้วยความยินดีนั่นเองค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของบทที่หนึ่งการต้อนรับและการทักทายลูกค้านะคะ ลองเอาไปฝึกใช้ในการต้อนรับและทักทายลูกค้านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่เขามาใช้หรือไม่ใช้บริการเราก็ตามค่ะนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทที่สองค่ะ